สวัสดีครับมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นถัดจากข้อที่7นะครับเรื่องนี้จะเป็นในเรื่องของสมบัติธาตุและสารประกอบนะครับข้อนี้นะฮะเขาบอกว่านะครับธาตุที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนในข้อใดรับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดรับอิเล็กตรอนถ้าพูดถึงการรับหรือให้อิเล็กตรอนเนี่ยเราจะพูดถึงค่า EN เนาะหรือ electronegativity นะครับก็นั่นก็คือความสามารถในการรับนะฮะในการรับอิเล็กตรอนในสถานะแก๊สนะครับทีนี้หมู่7เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น ตัวที่รับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดนั่นก็คือธาตุฟลูออรีนเนาะฟลูออรีนหรือแนวโน้มของมันเนี่ยแนวโน้มของค่า EN เนาะแนวโน้มของค่า EN เนี่ยจากบนลงล่างนะครับแล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับจากบนลงล่างนะครับมันจะรับได้เป็นไงมันให้ได้ดีกว่านะครับมันให้ได้ดีกว่านะ แสดงว่าอันนี้จากอันนี้ไปนี้นะครับนะมันก็จะรับดี นะครับรับดีนะครับนะแต่ถ้าจากบนลงล่างขนาดอะตอมใหญ่ขึ้นนะครับค่า IE จะทำไมลงน้อยลงนะครับค่า EA ก็น้อยลงค่า EN ก็น้อยลงเช่นกัน นะครับนะน้อยลงเช่นกัน นะ น้อยลงนะครับเช่นกัน น้อย ลง นะครับทีนี้เราไปดูว่านะครับถ้าสมมติว่าอันนี้คือตารางธาตุของเรานะ ธาตุหมู่8จะไม่เอามาคิดค่า EN นะครับเพราะว่ามันจะไม่มีการรับหรือเสียอิเล็กตรอนนะครับผมก็ โยงลูกศรให้อยู่ในช่วงของ หมู่7พอดีนะครับทีนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจในแนวโน้มนะครับนะให้หนูกลับไปดูที่เรื่องของ แนวโน้มนะครับนะตารางธาตุนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดูนะครับสมมุติว่าอันนี้ผมยืมสไลด์มานะครับเดี๋ยวจะเปิดแนวโน้มนะครับให้ดูว่า ตารางธาตุนั้นนะครับมีความเป็น IE รับหรือเสียอิเล็กตรอนเป็นอย่างไร นะครับแป๊บหนึ่งนะโอเค อันนี้สัมภคภาพอิเล็กตรอนนะครับอันนี้ก็สัมภคภาพอิเล็กตรอน EA นะฮะ ไหนนะ นี่ครับ ดูตารางนี้นะครับอันนี้นะหนูจะดูว่าถ้านะครับ IE เนี่ยนะครับนะจากซ้ายไปขวานะจากซ้ายตรงนี้นะจากซ้ายไปขวาจะมากขึ้น IE EA EN นะครับแต่ถ้าจากบนลงล่างจากบนลงล่างนะจะน้อยลงนะจากล่างขึ้นบนก็จะทำไมขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้นะไปดูดีๆนะครับทีนี้ ขออภัยนะครับออกไหนจูแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูข้อนี้ต่อนะครับข้อนี้ก็บอกว่าการจัดเรียงนะครับอิเล็กตรอนในข้อใดรับได้ดีที่สุดก็แสดงว่าถ้ารับดีมันก็จะต้องอยู่อะโลหะนะครับเอาง่ายๆก่อนว่าอะโลหะ นะครับอะโลหะนะมากกว่าโลหะนะครับนะก็คือรับได้ดีกว่านั่นเอง เขียนใหม่นะรับดีกว่า นะรับดีกว่าโลหะ นะครับท่านเรียนรู้อันนี้ก็จะทำได้เลยนะครับทีนี้เราไปดูครับการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะดูนะอันนี้นะ2นะเอาวิธีการดูดีๆก่อนนะครับตรงนี้2นะครับบวก2เป็น4บวก4เป็น10บวกนี้เป็น12อันนี้คือ12 12คือธาตุแมกนีเซียมถ้าใครจำได้นะครับต่อไปมาดูตัวนี้นะครับ2 4 6เป็น10 12บวก1เป็น13นะครับ13คืออลูมิเนียมนะครับ13นะ13คืออลูมิเนียมนะต่อไป นะครับต่อไปนะต่อไป2 4 6 10 14 14 14ก็คือ Si ซิลิคอนนะครับแล้วก็15แน่เลยอันนี้ใช่ไหมนี่2 4 10 5จริงๆด้วยนะครับ15คืออะไรเอ่ยครับ15คือ ฟอสฟอรัสทีนี้ครับ ในการรับอิเล็กตรอนเนี่ยเราจะดูแค่ค่า IE EA EN ไม่ได้ นะครับวิธีการดูเรารู้แหละว่ามันเป็นค่า IE EA EN เนี่ยรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ทีนี้ถ้ารับอิเล็กตรอนแสดงว่าห้อง ออร์บิทัลครับ นะออร์บิทัล นะ ต้องว่าง นะครับจะต้องว่างทีนี้ถ้าเป็นการจัดเรียงแบบนี้จะทำยังไง นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่านะครับแมกนีเซียมเอยอลูมิเนียมเอยซิลิคอนเอยฟอสฟอรัสเอยตัวที่มันจะชนะสุดๆเนี่ยนะครับนะก็คือมี2ตัวนี้เท่านั้นเพราะว่าอันอื่นมันเป็นโลหะหนูก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับนะอันอื่นมันเป็นโลหะนะ2ตัวนี้มันยังเป็นมันยังเป็นขั้นกึ่งขั้นอะโลอยู่แต่ข้างบนน่ะ12 13มันยังเป็นโลหะอยู่นะครับทีนี้หนูมาพิจารณาครับออร์บิทัลครับ ชั้น S ครับตัวนี้ชั้น S นะตัวนี้นะ รับอิเล็กตรอนได้ดีนะครับรับอิเล็กตรอนได้ดีถามว่า ถ้ารับอิเล็กตรอนได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะดูค่า EA EN EN ไม่ใช่ EA ขออภัยครับ EN แต่อันเนี้ยในข้อนี้นะครับนะมันเป็น advanced นิดหนึ่งว่าเราต้องมาดูว่าถ้านะครับตรงนี้เรา sp 3 3 3p 2นะครับเราก็ไปดูว่าห้องของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จัดลงไปปั้งเหลืออยู่ตัวหนึ่งกับ ตรงนี้ นะครับเป็นแบบนี้ หนูดูซิว่าตัวไหนจะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่ากัน ตัวไหนรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่ากันไม่ใช่ดึงดูดนะครับรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่ากัน นะครับ นะข้อนี้นะเฉลยเป็นตัวนี้ครับคอควายเนาะ เฉลยเป็นคอควายนะครับเพราะว่านะครับนะ มีคำอธิบายว่านะครับนะเนื่องจากว่าออร์บิทัลของS I ซิลิคอนตัวนี้นะครับนะมันมีห้องว่างในหนึ่งห้องว่างนะครับนะแล้วก็ของ P ตัวนี้มันไม่มีห้องว่างนะครับ มันเต็มแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นเต็มครึ่งแล้วนะครับถ้าใครยังงงนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับนั่นก็คือค่า IE ถ้าอยู่คาบเดียวกันนะครับระหว่างหมู่ 5 และหมู่ 6 เนาะนะหมู่ 6 จะอยู่ข้างล่างหมู่ 5 จะอยู่ข้างบน เนื่องจากว่าหมู่ 5 จะมีการจัดเรียงแบบเสถียรนะครับให้ได้ยากแล้วก็รับก็ยากเช่นเดียวกันนะครับมันเสถียรของมันแล้ว ซึ่งแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า half full นะครับนะ half fill นะ half fill แบบนี้นะครับโอเคนะโอเคครับทีนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยถามว่าเราต้องพิจารณา EN อย่างไรดูนะครับถ้านะเขาไม่ได้บอกว่าอยู่หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 นะครับหรือว่าไม่ได้บอกการจัดเรียงอิเล็กตรอนมาให้หนูดูแนวโน้มนะครับว่าถ้า EN มากแสดงว่ามันดึงดูดได้ดีมันสามารถมันก็น่าจะรับได้ดีนะครับนะเช่นฟลูออรีนอย่างเงี้ยนะครับมีค่า EN ที่สูงสูงนะครับมีสิทธิ์เป็นลบได้ดีนะก็คือรับได้ดีนั่นเองนะแต่ข้อนี้เนี่ยมันเล่นในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนมาให้หนูดูนะครับนะมันก็เลยต้องตอบข้อขอควายนั่นเองนะครับแต่ปกติเนี่ยถ้าปกติเลยนะจะต้องตอบงองูถูกไหมครับแต่บังเอิญว่างองูเนี่ยมันเป็นธาตุหมู่ 5 พอดีเนาะนะมันจะลงรายละเอียดนิดนึงโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูในข้อถัดไปกันสำหรับข้อนี้ไว้แค่นี้ครับ